ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการนะครับ ด้วยความที่เราไม่ได้เป็นทุนใหญ่ เราไม่ใช่ทุนใหญ่ เราไม่ได้มีอาชีพอย่างอื่น เป็นตัวหลักแล้วเอาการทำโรงแรมรีสอร์ทมาเป็นตัวเสริมไม่ใช่นะครับ ผู้ประกอบการ ท้องถิ่นคนหนึ่งในบนเกาะสมุยนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีก็เลยนะว่าเป็นนายทุนใหญ่นะครับ เหมือนอย่าง พวกทุนใหญ่อย่างที่อื่นที่ลงเป็นนายทุนใหญ่แล้วลงมาทำกิจการนะครับ ในเกาะสมุย เราเป็นคนพื้นที่นะครับ และคนแบบผมนี่จะมีเยอะมากนะครับ เราไม่ได้มีเงินเยอะ เราจำเป็นต้องกู้ยืม หนี้สินมีหนี้สินนะครับกู้เงินยืมจากธนาคารต่างๆ เพื่อในการลงทุน นะครับ ตอนนี้นะครับในวิธีการของโควิด -19 นะครับ คนที่มีปัญหามากสุดคือผู้ประกอบกิจการ ท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นคน local นะครับ เอาการทำโรงแรมรีสอร์ทมาเป็นตัวเสริมไม่ใช่นะครับ ปัญหาเมื่อเราเกิดวิธีการแบบนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราขาดเงิน กระแสเงินสดที่ใช้ ในรีสอร์ทหรือในธุรกิจของเรานะครับ ปัญหาก็คือว่า ในการเข้าถึงเงิน พวกเราในฐานะที่เป็น นักลงทุนท้องถิ่นนะครับ หรือเป็น SME ขนาดย่อย เราจะประสบปัญหาน้อยกว่าพวกโทษทีขอโทษครับ เราจะมีประสบปัญหา มากกว่า พวกที่เป็นทุนใหญ่ เราไม่มีธุรกิจอื่นเป็นตัวในการค้ำประกันหรือยืนยันรายได้ในระหว่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำกันเพื่อขอยืมกู้เงินยืม จากทางธนาคาร เราค่อนข้างจะมีปัญหาอย่างมาก ด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ธนาคารอ้างมาไม่ว่าของทางกฎเกณฑ์ของทางแบงก์ชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่คือปัญหาของเรานะครับ และสิ่งหนึ่งเรามีพนักงานจำนวนไม่น้อยนะครับ ถ้าเมื่อรวบรวมพวกกลุ่มพวกเราผมถือว่า มีในเกาะสมุยนี้เป็นหลายหลายพันคนเกือบหมื่นคนนะครับ มีพนักงานอยู่ ที่เป็นลูกจ้างเรา พอเรามีปัญหาแน่นอนเขาก็มีปัญหา ข้อที่หนึ่งปัญหาของพนักงานหรือลูกจ้างของเรา เงินประกันสังคมที่เราส่งไป ปรากฏว่าการชดเชย ให้เขาในยามวิกฤตแบบนี้ค่อนข้างจะมีปัญหามาก นะครับ เขามีคำถามกับผมว่า เอ๊ะทำไมพี่ผมส่งเงินไป แล้วทำไม ผมได้กลับมาทำไมมันเต็มไปด้วยขั้นตอนที่วุ่นวาย และทำไมผมได้แค่นี้ แต่บางคนในชีวิตไม่เคยส่งเงินประกันสังคมทำไมเขาก็ได้อย่างให้ได้5,000 บาท 3 เดือน15,000 บาท โดยแทบจะไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรทั้งสิ้น แต่พวกผมส่งทุกเดือนไม่เคยบิดพลิ้วทำตามกฎหมายทุกอย่างทำไมพวกผม ได้กันลำบาก และค่อนข้างจะวุ่นวายในกฎเกณฑ์นะครับก็ฝากทางรัฐบาลด้วยบอกว่าเงินนี้ เป็นจำนวนมหาศาลถ้าผมดูข่าวไม่ต่ำกว่า3 ล้านล้านบาท อยากฝากรัฐบาลนิดหนึ่งว่าเฮ้ยควรทำยังไงให้คืนให้กลับมาให้เขาใช้ได้มากที่สุด ให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อน ในส่วนของพวกผมเนี่ยก็อยากให้รัฐบาลช่วยพิจารณา ให้ด้วยนะครับว่าทำยังไงจะช่วยพวกเรา ถ้าพวกเราได้พนักงานก็อยู่ได้นะครับ